มันเป็นเรื่องของรูปแบบเนาะนะครับในโมเดลในการสร้างธุรกิจมากกว่านะครับ พี่ติมองว่าแนวทางในการที่เราทำธุรกิจเนี่ย เรากำลังสร้างทรัพย์สินนะครับและทรัพย์สินในแต่ละยุคสมัยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครมีทรัพย์สินเรียกว่าที่ดินเนี่ยถือว่ารวยเนาะพอยุคอุตสาหกรรมใครมีเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยทรัพย์สินนั้นมันจะทำเงินแต่พอยุคสมัยในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าคำว่าทรัพย์สินมันคือคำว่าเครือข่ายแปลว่าถ้าใครจับจองช่องทางในการจัดจำหน่ายได้หรือช่องทางของเครือข่ายได้มากที่สุดนั่นคือทรัพย์สิน แน่นอนการสร้างเครือข่ายในธุรกิจ แอมเวย์ มันเหมือนกันสร้างนะธุรกิจอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่เนาะนะโดยการสะสมเครือข่ายผู้บริโภคแต่มันผ่านนะครับการค้นหาและการพัฒนาผู้นำเพื่อที่จะมาสร้างระบบขนาดใหญ่ขึ้นมาได้นะครับซึ่งพี่ติมองว่าเฮ้ยสุดท้ายมันก็มีองค์ประกอบสองส่วนก็คือหนึ่งก็เรียกว่าเครือข่ายผู้บริโภค ภาษาเทคนิคก็คือ consumer network นะครับแบบที่สองก็คือ partnership network หรือว่าเครือข่ายผู้นำหรือเครือข่ายหุ้นส่วน ซึ่งมันแปลว่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างสองเครือข่ายนี้ได้ นะครับ ปลายทางที่เราต้องการคือถ้ามีลูกค้าซื้อซ้ำธุรกิจก็เกิดความมั่นคง มันจะมี consumer network กับ partnership network consumer network เนี่ยแน่นอนเราทำไงก็ได้นะครับให้ลูกค้าเนี่ยนะครับหรือเพื่อนเราเขาเห็นเลยว่าสินค้าของธุรกิจ แอมเวย์ เนี่ยสินค้า แอมเวย์ มันคุณภาพเหนือกว่าราคามันคุ้มค่ากว่าในการที่หลายคนหรือเพื่อนเราจะจ่ายเงินในการซื้อไปหลักการง่ายสุดก็คือเราให้ข้อมูลเขาโดยการทดสอบนะครับหรือจากความรู้สึกที่เราใช้จริงและเกิดความประทับใจจริงจากเรานะครับเมื่อเขาใช้แล้วทำไงให้เขาชอบมันก็เกิดจากการที่เราดูไปดูแลในการใส่ใจเขาและสามารถที่จะช่วยให้เขาแก้ปัญหาได้นะครับอันที่สามนะครับเมื่อใช้ชอบทำยังไงให้เขาซื้อซ้ำนะครับมันแปลว่าวันที่เขาซื้อซ้ำนะครับเกิดจากการที่เราดูแลจนเขาประทับใจแล้วเนี่ยอันที่สี่ทำไงให้เขาซื้อเพิ่มแปลว่าถ้าเขาถึงง่ายขึ้นเขาซื้อเองสุดท้ายคุณจะอยู่หรือไม่อยู่แต่เขาซื้อซ้ำและซื้อใช้ตลอดไปเรื่องที่สองก็คือการสร้าง partnership network เรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะนะครับเราจะมีความสามารถในการสร้างธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีข้อจำกัด ซึ่งถ้าเราขายเนี่ย แน่นอนธุรกิจมันโตแบบมีขีดจำกัดแต่ถ้าเราเน้นขยายนะครับระบบธุรกิจมันจะการเติบโตแบบไร้ขีดจำกัดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่จะเข้ามาในระบบเราเขาคือคนที่ใช่จริงๆหลักการพี่มองง่ายๆครับสามประเด็นหนึ่งต้องถูกคนก่อน นะครับเราอยากคบด้วยอยากเป็นหุ้นส่วนด้วยมีฝันด้วยมีเป้าหมายชีวิตแล้วก็ขยันและดิ้นรนด้วยแปลว่าถ้าเขามี attitude หรือทัศนคติในการอดทนต่อปัญหาและเข้าใจว่าจะสำเร็จได้มันต้องเจอปัญหาแน่ๆถ้าคุณหนีปัญหาก็หนีไปทั้งชีวิตแหละแต่ถ้าคุณตั้งใจและชนกับปัญหาหาผู้รู้ในการสอนคุณในการแก้ปัญหาสุดท้ายไอ้แบบนี้ครับคำว่าถูกคนอันที่สองต้องถูกวิธีด้วยนะครับถ้าคุณรู้ว่าธุรกิจ แอมเวย์ เรารู้ว่าดีแล้ว แต่เราต้องทำให้เขารู้ว่ามันดีกับเขายังไงด้วย ถ้าเขารู้ว่าธุรกิจแอมเวย์ดีเขายังไง ไม่ใช่แค่เขารู้ดีแล้ว เขาอยากจะทำด้วย เพราะธุรกิจมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ ไอ้แบบนี้คือคำว่าถูกวิธี ประเด็นที่ สาม คือคำว่าถูกเวลา คือหลายครั้งหลายคนผิดหวังว่าเฮ้ยธุรกิจแอมเวย์ก็ดีแล้วนะ เราพูดก็โอเคนะ แต่ทำไมเพื่อนยังไม่สนใจ บางทีการทำความเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้เราเดินต่อได้ ถ้าครบสามองค์ประกอบนั่นแหละครับ คือผู้นำธุรกิจแอมเวย์ที่แท้จริง
วิธีการเข้าอัปเดตความรู้เพิ่มเติม หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ สอง กรอกรหัสนักธุรกิจแอมเวย์ สาม เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ Amway สอง กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway สาม คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ สี่ เลือกเมนู สตูดิโอ เอ บี โอ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา